แฟนเพลงต่างมาร่วมงานครบรอบ สามสิบเอ็ด ปีการจากไปของพุ่มพวงดวงจันทร์ เฟซบุ๊ก วัดทับกระดานพุ่มพวงดวงจันทร์จังหวัดสุพรรณบุรี แฟนเพลงล้นหลามงานรำลึก สามสิบเอ็ด ปีของราชินีลูกทุ่ง พุ่มพวงดวงจันทร์ ที่จัดพิธียิ่งใหญ่เหมือนเดิมทุกปี สำหรับสัปดาห์รำลึกราชินีลูกทุ่งพุ่มพวง ดวงจันทร์ ที่วัดทับกระดานจังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งงานวันแรกนั้นเริ่มวันที่ สิบ มิถุนายน ได้มีพิธีเชิญอัฐิและดวงวิญญาณพุ่มพวงดวงจันทร์จากศาลเก็บอัฐิพุ่มพวง มาตั้งในศาลาการประเรียนสุธรรมรัตราชบำรุง พร้อมกับการจุดประทัดตามสถานที่ต่างๆที่สำคัญกว่าหนึ่ง แสนนัดเพื่อบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางและดวงวิญญาณของวราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ ส่วนที่วัดภาษีเอกมัยจะจัดงานตรงวันคือวันที่ สิบสาม มิถุนายน ซึ่งปีนี้เป็นการจากไปครบ สามสิบเอ็ด ปีซึ่ง น้องเพชรและคุณไกรสอนจะเดินทางไปร่วมงานด้วย